สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับวันนี้จะเป็นเมนูที่2จากเป็ดนะครับจะเป็นอะไรมาติดตามกันครับผม โอ้ไฟลุกมากเลยพ่อโอ้ไฟแรงมากทำแล้วพ่อ
ทำละ
โอ้หั่นเป็ดครับ โอ้วันนี้ผักเยอะเลย
ไม่ <laughs> ใช่ขนาดวันนี้
เมนูอะไรเดี๋ยวผมดูหน่อยผมเห็นผักนี้ผมเดาออกเลยเนี่ย
เมนูยัง
โอ้มีใบนี้ด้วย ผมว่าน่าจะเป็น
เนี่ย
คั่วแห้ม
<laughs> มีอะไรก็ยาว
นี่ผมเห็นนี่ไง
<laughs> พงกะลี
มีผงกะหรี่ด้วย ผงกะหรี่นี่คั่วแห้มครับ
ก็ยาว
ไปก่อนที่จะมาดูว่าเครื่องมีอะไรเดี๋ยวให้พ่อหั่นให้เสร็จก่อนนะครับ โหน อันนี้เนื้อหน้าอกเน้นๆเนี่ย
ในอกหน้าอกนะ
เนื้อเป็ดนี่แน่นมากนะครับ
แน่นมาก กินอย่างปลึงนี่
เต็มถ้วยเลยครับคุณผู้ชม
เทียมถ้วย
พริกแช่น้ำแล้วก็นำมาหั่นนะครับคุณผู้ชม พ่อ ยังไม่ได้บอกเครื่องเลย
แม่นแม่นแม่น
บอกเครื่องก่อนมีอะไรบ้างครับ
เครื่องนะครับ
ครับผม
พริกนะครับผงกะหรี่นะครับนี่ข่ามิ้นสดสไครกะปิน้ำมันเม็ดผักป้อมนะครับนี่ ก็เกลือนะครับเกลือสีชมพูวันนี้
วันนี้ใช้เกลือชมพู
หอมขาวนะครับหอมแดงนี่มะแข่นนะครับ ครับ
โอ้วันนี้มีทางเม็ดผักชีแล้วมะแขวนนะครับ
เนี่ยหลายอย่างนะวันนี้นะ
ผักครับพ่อผัก
ผักอ่ะ
ครับ
นี่บะมะกรูดมะแห้งนะครับใบจันหลอกลายนะครับดอกผักเขียบ
ดอกลาย ดอกลายนี่มี FC แนะนำมาแล้วดอกโกศล
เพราะว่า ดอก ก็ชวนกะ
ครับ
เพราะว่าดอกลายมันได้
<laughs>
ที่ว่านี่มันดอกลายน่ะกินอะไรเนี่ยมันลำเลยนะ
ครับครับดอกโกศลครับ
นี่ครับผักแคบนะครับเนี่ย
ผักแคบผักแคบก็คือตำลึงนะครับ มะแขวนนี่ก็อยากให้ ฉุนเยอะก็ใส่เยอะเนาะ
แม่น
ตามชอบครับผมมันจะออกฉุนๆแสบๆซ่าๆหน่อยอ่ะ เพิ่มความหอมด้วยเม็ดผักชีครับ
เกลือนะครับนี่
นี่ใช้เกลือเม็ดครับ
ครับกะปิ ครกแล้วครับ นี่ครับตำประมาณนี้นะครับผม
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ไปนำไปลงหม้อเนาะ
ไป นำไปลงหม้อแล้วจะพาลงเตาแล้วครับผม ใส่น้ำมันตำลงไปนะครับ ใส่เครื่องลงไปนะครับ กินมาแค่นี้มาก่อนเพื่อน นี่กินมันหอมแล้วเนอะสุกแล้วครับนี่
สุกแล้ว
กินลงไปแล้วครับ
เป็ดของเราลงไปครับผม
ใส่น้ำลงไปแล้วครับ
กลิ่นขึ้นมา กลิ่นมะแขวนออกมาจริงๆนะพ่อ
กินมาแคนเสื้อเลย
มะแขวนหอมเลย
ปิดฝาไว้นะครับ
อันนี้เราก็จะตุ๋นไว้จนเนื้อเป็ดมันเปื่อยเนาะ
เนี่ย
ไประหว่างนี้เราไปเตรียมผักกันไหมพ่อ
เตรียมผักก่อน
ไป ใบโกสนยอดอ่อนอร่อยนะ
นี่กัน
มันจะออกรสชาติขมนะขมหวาน
ขมหวานนั่นนะ
อร่อย
ทางอีกของกินลงไปก็เอาไว้ออกให้นะ
อ๋อ
อ่อน
เอาเฉพาะที่อ่อนๆจับดูก็รู้นะพ่อเนาะมันจะอ่อนๆ
อ่อน โอ้โหลูกอ่ะ นี่อ่อนหมดเลย
ครับ
นี่ออกหวานนะหวานขมนิดหน่อยนะ
ใช่ ใบจัน
ในบะจัน จะในเหมาะเลย
อันนี้หอม
หอม
ดับกลิ่นได้ดีครับ
ดับกลิ่น
นี่อันนี้พ่อเรียกอะไรนะ
มาแห้ง
มะแห้งเนาะ
มาแห้งจ้างนี่ครับว่า
มะแห้งจ้าง ภาษากลางเรียกมะเขือพวง
พวง
นี่ก็อร่อยครับกินสดก็ได้ครับเนี่ย
ไหนกะ กับน้ำพริกกะปิเนาะ
ครับ <laughs> ขาดไม่ได้นะน้ำพริกกะปิกับมะเขือพวงเนี่ย
เนี่ย
ส่วนนี้นะครับผักตำลึงครับผมเน้นเฉพาะใบกับยอดอ่อนนะครับ
ไว้เห็นไว้ เยอะอ่อน
ก้านที่แก่เราไม่เอา เพราะใบนี่มันกินได้ใบอ่อน
นี่เอายอดอ่อนนะ
ครับ ผักเยอะเลยเดี๋ยวช่วยพ่อเด็ดก่อนนะครับผม อันนี้ผ่านไป20กว่านาทีครับโอ้ยน้ำเกือบแห้งครับผม
โอ้ สุดยอดสุดยอด
ดู ไฟก่อนดูไฟก่อน รุนแรงมากครับเดือดบุกๆเลย นี่เราจะมาใส่ชูรสกันนะครับเมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่นะนิดหน่อยนิดหน่อย
โอ้
นี่
เอา
เพิ่มความนัว ดูท่าทางแล้วเป็ดเรายังไม่อันนั้นนะครับยังไม่ได้ที่นะครับ
อันนี้เหนียวขนาดนี้เนอะ
เหนียว
เล่นหลายปีด้วยนะ
ต้องตุนไปอีกครับผม
ปิดฝาไปเลยครับ
ฝาอีกครับผม
ฝามาฝามันใหญ่ลงไปปิดยาก
ผ่านไปชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูครับผม แต่ในแดนปุ๊บโอ้ยน้ำเกือบแห้งแล้วต่อไปเราจะใส่ผักแล้วเนาะ
ใส่ผักลงไปนะ
นี่ อันนี้น้ำแห้ง2รอบแล้วนะครับโอ้โหกลิ่นมะแขวนนี่มาก่อนเลย
ผักลงไป ผักลงไปนะครับ
ใส่ผักเนาะ ผักเยอะๆเลยคุณผู้ชม
ใส่เยอะเลยกินเยอะนะผักเนี่ย
จริงๆผักมันอร่อยนะเครื่องมันจะได้แบบซึมเข้าผักอะครับคุณผู้ชม ใส่ผักเยอะอย่างนี้เลยครับ โอ้ยดูเหมือนผักเยอะอย่างนี้นะเดี๋ยวก็ยุบหมดแล้วครับ
เดี๋ยวยุบละ
ต่อไปคนครับผม พลิกด้านนะครับเอาผักลงไปข้างล่างครับ คราวนี้รอผักสุกก็ถือว่าสุกแล้วนะพ่อเนาะ
เราพักสุกมานี่บอกไปละ
พลิกผักลงไปเลยไหมผักเริ่มยุบแล้วครับ คั่วแห้มเป็ดสูตรครัวป่าไผ่ครับผม
แม่นปิดฝาไว้นะครับ
ปิดฝาไว้อีกรอบหนึ่งครับนี่โอ้ยเปิดไฟอีกรอบหนึ่งครับผม ผักเริ่มยุบแล้วครับ
ต่อไปใส่ผงกะหรี่นะครับ
ตามด้วยผงกะหรี่ครับผม
นี่ครับปิดฝาเป็นรอบนะครับ เอาเดียว
รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วเนาะ
คนสุดท้ายละเอาละครับ
โอ้ยรอบสุดท้ายแล้วครับ สุกแล้วนะพ่อเนาะ
สุกแล้ว
โอ้ย
หิวแล้วเนอะหิวแล้วเนอะ
หิวแล้ว
กินมาเนี่ยมันได้ละรวมได้ละเอาละครับผมเอาละครับ
หอมมาก เรียบร้อยครับไป ไปครับไป เป็ดครึ่งตัวครับ จะหมดถ้วยไหมครับ นี่ได้อยู่พ่อถ้วยใหญ่อยู่
ได้อยู่ปะ
ได้อยู่ได้อยู่ ดูสีสันคุณผู้ชมกลิ่นหอมมากเลยนะพ่อเนาะ
สุดยอดกินนะ
เครื่องเทศอะสุดยอดเลยอะ
เอาเลยครับ
ถ้วยใหญ่ๆเลยครับมาคุณผู้ชมเดี๋ยวมาชิมกันครับผม เอาละครับพอจะทำการชิมแล้วครับผม
ขอเจอมือนะครับขอเจอมือ
เอาเลยครับเอาเลยโอ้ยเนื้อเป็ดเน้นๆ
นี่ครับ
เป็นไงบ้างครับ
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด มันหอมมันหอมกินอะไรอย่างเนอะวันนี้สุดยอด เนี่ยครับ สุดยอดครับกินน่ะมะแคนแล้วก็ ข่าตะไคร้
ครับ
แล้วก็เนี่ยผงกะหรี่นั่นน่ะให้มันช่วยมันเข้ากันแล้วเนี่ยมาเบอร์จัน
ผงกะหรี่นะ ไอจัน
เนี่ยเหมาะเนอะเป็นเนอะเบอร์จันนี่กิน
เครื่องมันหลายอย่างนะครับคุณผู้ชม
หลายอย่างนะ
มันจะหอมเครื่องเทศมาก
หมดเจ๊
มีหนัง
อืม
นี่น้ำนี่เข้มข้นมากนะครับ จริงๆจะใส่พริกเป็นเม็ดลงไปด้วยก็ได้เนาะ
เมียน ใส่ผักเยอะๆอร่อยมาก
ครับ กินข้าวกันครับผม โอ้กลิ่นเครื่องเทศมาเลยอะ
สุดยอด
หอมมาก
ลำขนาดนี้
อร่อยเหรอ
เมื่อนานๆมันเลยอยากเนี่ย
ปกติเราทำอุ้ย ไปปกติเราทำคั่วแฮมไก่เนาะ
นั่น
นี่คั่วแฮมเป็ดครับสูตรเดียวกันเลย หอมเครื่องเทศมาก
ผักหนึ่ง เหมาะ
อืม
มาหรอ
อร่อย เป็ดกำลังดีเลย ต้มสองน้ำ
สองน้ำเอาประมาณไหนกัน
อืม
หอมเครื่องนะ
ครับ
ลองแป๊บนึงก็หนวดก็
<laughs> เมนูนี้กับเมนูที่แล้วอ่ะ ทำมาคล้ายๆกันเนาะแต่เครื่องไม่เหมือนกันรสชาติก็ไม่เหมือนกันเลย อืม อร่อยคนละแบบ
คนละแบบ
เมนูที่แล้วถ้าใครยังไม่ดูนะเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้นะไปติดตามดูเมนูเป็ดเนาะ
เป็ด
เป็ดคั่วทรงเครื่อง เนื้อ
เหนียวเหมาะเนาะ
เนื้อเป็นเส้นเลยคุณผู้ชม น้ำเป็นสุดยอด
น้ำไม่เข้มข้นขนาดนี้
อร่อย
มาพังเยอะเยอะละเนี่ย
กลิ่นมะขามหอมมาก
มาแข็งเลยนะ
ครับ
มาแข็งแล้วก็ มาจัน
ครับ
เข้าในกันในหันเนอะ
ผมบอกแล้วเนี่ยผักอ่ะน้ำมันจะซึมเข้าไปในผัก
ยัน พังเข้มข้นขนาด
ใบจานนี่หอมนะพ่อเนาะ
หอมนะ ใบจันแล้วก็หลอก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 ไล่น่ะ
แล้วก็สวน
มาคุยชวน ก็บานนี้
FC คอมเมนต์บอกไง ดอกลาย
<laughs> ได้ประวัติดอกลาย
อร่อย
ก็ยังไม่หมด หลายอย่าง
เอาหนูทำได้ไหมครับ
หนูอะไรนะ
หนูพุกกันเนาะ
ได้
โคแฮมหนูพุกเงี้ย
โคแฮมหนูก็กินหนูมีกันเนอะหายนะ
มันจะมีกลิ่นของมันเนาะ
มีหน่อยๆนะ
น้ำซุปน้ำเนี่ยพ่อน้ำข้นๆมันเนี่ย เข้มข้นมาก โอ้ย
หนังมัน
ครับ กลิ่นเครื่องเทศแต่ละอย่างไม่ได้กบกันเนาะมันไปด้วยกันอ่ะ
นั่น มันต้องเข้ากัน
ครับ
ถ้ามาจากกินมาแล้วเนาะ กินแป้งยัง
ครับ อันนี้ไม่มีเครื่องใน กินไปเมนูที่แล้วหมดละเป็ดนี่แปลกเนาะพ่อเนาะมีปีกมีเครื่องในคล้ายๆไก่นะแต่ว่าเนื้อไม่เหมือนไก่อ่ะ
เนี่ย ไม่เหมือน
เนื้อแดงๆไก่เนื้อขาวไง
ไก่เนื้อขาว เป็ดเนื้อเหลือง เพราะว่าเป็ดนี่ดำเนอะ
เป็ดเทศอ่ะ
เป็ดป่ามันกลิ่นแห้งหน่อย ถ้าหมอคะหมอเนี่ยนะ
ครับ เป็ดเทศนี่ตัวใหญ่กว่ามั้งพ่อ
ใหญ่กัน
อันนั้นเป็ดอันนั้นเป็ดไข่มั้ง
ใช่
เป็ดไข่นี่กลิ่นแรง นี่เนื้อพร้อมหนัง
ผักหน่อยไปละ
เนาะ
เมื่อกี้ผักหนักขนาดละ
พอน้ำซึมเข้าผักมันจะอร่อยมากครับ เนี่ยคุณผู้ชมน้ำนี้นะเทใส่ข้าว
หนูว่าถ้าตัวใหญ่ก็ตัวงอป้อโคอยู่นะใช่ไหมนะ
โคแฮมหนูเนาะ
หมดอยู่ ไม่ชอบยากอ่ะหนูนั่นนะ
ครับ สะใจ เนี่ยมะเขือพวงนี่เข้ามากคุณผู้ชม
เข้า
ใส่อย่างนี้นะเคี้ยวไปกรุบๆเลย ปิดท้ายครับพอละ
โอ้กันในเต็มที่ ขนาดไหนนะหมดนะหลายอย่าง